ประโคน
รวจจรมุนหาดเนี่ยเอ้ยเนี่ยงาจะผ่านพระปีเมินดักตุกกันสลาผ่านพระปีเมินแม่ว่าดักตุกกันสลาเอาแม่เนียงนะเอาพระพาตกลงเออ เอออักกันกระมุมมุมนะ ขอบคุณครับ ยินกันบักชุ่มเลย บางพูดเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อัดฉลอง เออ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  เออ อีสานตอนเหนือก็มีหมอลำอีสานใต้งามคำมีศิลปะกันตรึมเราเป็นเพื่อนร่วมดินแดนดินแดนให้เราไม่ว่าเขมรมวยลาวให้เราก็กลุ่มเดียวกันยามมีสุขร่วมสุขยามทุกข์ช่วยเธอช่วยฉันเออเออเออ เจ้าเจ้า ขอบคุณครับ มีอะไรสมัครสมานชาวอีสานบ้านเองมาฟังคำโฆษณา จะร้องเป็นเพลงพอสังเกตแก้มเพลงสาวเมืองอีสานตอนใต้บุรีรัมย์เมืองแมนแดนธรรมประสาทหินเราต่างรู้ได้ยินเรื่องทับลางนารายเออเออ ขอบคุณทีมงานซอกดูอีด้วยนะครับ YouTube ดัง ยูทูบเบอร์ นะครับวันนี้มาให้ทีมงานออกมาให้กำลังใจพูดภาษาไทยยากมาก อ่ะรับรางวัลด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณเจนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ ไอ้หนุ่มตัดอ้อยตามคำขอ ขอบคุณครับขอบคุณ เจอเจอ ฮะเอเออเออฮะเออเออฮะเออเออเออสนะไว้สนะสนะคลูนกำตัด สนะไว้สนะสนะคลูนกำตัดโอนประพนโนเด้งอัดตั้งอัดมินเมียน ดูเตรหะโอไม่เมียนไปตีพ่อยมเกลียนสตางอัดนอกกินเมียงเองทามนึกอยากรอ ตั้งอัดมินเมียงเองทามนึกอยากรอจุงกอนตรินเอาเมียนต่างพาเออเออเออเอาเมียนต่างพา กันตัดจากราเพลงโหสนับสนุนกันตัดจากราเพลงโหสนับสนุน เจ้า ฮะเอเออเออฮะเออเออเออฮะเออเออเออมันโยมันจับเมียนรถโมรับคนงาน มันโยมันจับเมียนรถโมรับคนงานพนาเจกาปูบ้านไอ้บักมาประปุน เสร็จมาว่าทางต้องอ้อยประปนโกนเบิกทางตะแกป้อมนเนียงเงยเจ้าเรียงเพิกตรา เบิกทางแก้มุนเนียงเงยเจ้าเรียงเพิกตรา มาตุมมาโบแต่พอเบิกเส้นเบิกเส้นเออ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 แต่พอเบิกเส้นเบิกเส้นเออมันตั้งนี่เป็นพวกตรูสดายกรอยมันตั้งนี่เป็นเนียงเงยพวกตรูสดายกรอย เอ เออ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  เรียกกับผู้แต่ตามโรลังรถ เราเรียกกับผู้แต่แกตามโรลังรถกันจัดเติมมันต้องจะโกรธนะ กับผู้ตับไงจึงได้ละมือโตขึ้นดันประปนเนียงละตึกพเนกโหระหา วันเนียงละตึกพเนกโหระหาวันนี้ก่อนโยกเกียอันยิงรอโนจำเออเออยิงรอโนจำ ปีกนั้นใส่ปรำปรมจำเด็ดลิก ปีกนั้นใส่ปรำปรมจำเด็ดลิก โอ้ โอ้ยจะน่าแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอเสียงคนไม่มีผัวหน่อย ปีใหม่แล้วขอให้ท่านได้ผัวใหม่ทุกคนครับ ผมมานั่นเล็ดไม่ดีท่านยาผลักทรายไล่ส่งเกิดเป็นดาวร้ายนี่มันลำบากนะแม่มีแต่สาวเกกันจ้ากันจ้าแม่ไม้ สาวบางคนด่าไอ้โกงชิบหายสาวบางคนด่าไอ้โกงชิบหายแถมยังเรียกผีตายโหง ใครเกลียดตัวโกงกันละแม่ทูลหัวใครเกลียดตัวโกงกันละแม่ทูลหัว สาธุสาธุ ให้ได้ผัวคนเมา
ใส่ได้แล้วเอ้า เอ๊ะเอ๊ะเอา ยี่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  เหมือนไปดวลโดนน้ำร้อน
ครับภายในงานครับวันนี้เราก็มา เที่ยวงานวัดครับ อ่าบ้านอะไรสักแห่งนี่แหละแต่เราไม่รู้จักครับอยู่ แถวแถวสวายจีครับ นี่ครับสไลเดอร์มีทั้งชิงช้าสวรรค์ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เรากำลังเดินทางมุ่งหน้าเดินทางกลับบ้านครับ นี่ครับ อ่าตรงนี้ก็เป็นบริเวณของสไลเดอร์แล้วก็ดิ่งดึงครับ นี่ครับ ด้านหน้าวัดก็มีไฟแสงสีครับ นี่ครับ อ่า ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สิบบอยดัมซิ่งดินด่วนครับ นี่ครับให้ดูครับภายในงานครับ ไฟแสงสีสวยๆครับ ครับก็โซนนี้ก็จะมีหนังทวันภาพยนตร์ด้วยครับ นี่ครับ ไฟแสงสีครับสวยๆครับ ตอนนี้เรากำลัง เดินทางจะกลับบ้านของเราครับ นี่ครับ ให้ดูบริเวณครับ นี่ครับ ส่วนลานจอดรถก็อยู่ตามทุ่งนาครับ นี่ครับ